สวัสดีครับ รายการ Grand Chase Tip Trick คลิปแรก เป็นเกี่ยวกับการอัพ skill tree ของตัวละครชาย ไรอัน นะครับ คลาส1อยู่แล้ว skill แรก Jump Attack ผมขอแนะนำเป็น เลเวล2แล้วกันนะครับ เพราะเลเวล3ไม่ค่อยได้ใช้หรอก เอาไว้แค่ ดักโจมตีให้พี่ ส่วน Jump Attack อีกอันนึงนะครับ เอาเลเวล2ไปเลยครับ ไม่เป็นไรครับ ส่วนไอ้ Dash นี่ก็ Panther Dash นะครับ มันเป็น buff ให้ สามารถเคลื่อนไหวได้เร็วขึ้น ความพิเศษของมันคือสามารถวิ่งได้ครับ Dash Attack ผมขอแนะนำก็เลเวล3เหมือนกันครับ เพราะมันสามารถ combo ต่อได้ Critical เอาไปเลยครับ ใช้แน่ๆSurvival skill นี้น่าสนใจอย่างยิ่ง คุณสามารถรอดจากการโจมตีได้ 4 วินาที ด้วยการกดแค่ XX ต่อไปครับ ไอ้พวกเสา 3 อย่างนี้ บางคนว่า เอ๊ะ เสาไหนดี HP MP DP DP ก็คือเสาที่บวกพลังป้องกันนะครับ เป็น buff ส่วน HP ก็เป็น ไอ เสา HP นั่นแหละ เพิ่มเลือด รีเลือดทีละนิด ไอ MP ก็คล้ายๆกันนะครับ แต่เป็นเพิ่ม MP ส่วน Defense ผมไม่ค่อยอยากอัพ ไม่ค่อยแนะนำให้อัพเท่าไหร่ มันกันได้แค่ครั้งเดียว Combo Attack เป็น Air Combo Level 1 ไปเลย ไม่ต้องอะไรมาก ส่วน Combo Attack ก็อัพ Level 2 ไปนะครับ ส่วน เรื่องท่าพิเศษ ผมแนะนำท่าแรกก็ขอเป็น ท่านี้แล้วกันนะครับ มันดูดเลือดได้ แถมดีอีกต่างหาก ส่วนท่าแรกถ้าใครไม่มีงบพอจะเติมนะครับ ก็ ใช้เป็นเลเวล2ได้นะครับ ไม่ขอแนะนำเลเวล3ส่วน skill 2ผม ยังไม่ได้ลองกับตัว ขอไม่แนะนำตรงส่วน cast กับ skill 3นี้นะครับ ไม่ขอแนะนำ ขอแนะนำเป็นทางฝั่งนี้แล้วกัน ท่า2นะครับ เลเวล3ไม่แนะนำนะครับ ให้เป็นเลเวล2เพราะมันจะทำให้มึนและขยับไม่ได้ ส่วนไอ้ skill นี้ อันนี้ไม่ต้องเอาหรอก เอาอันนี้ดีกว่ามาชุบชีวิต เพื่อ ชุบคนใน PP ในทีมเดียวกันกับ ในดันได้นะครับ ดีมาก ส่วนแปลงร่างอัพไปครับ อันนี้ก็เกิดอัพเหมือนกันครับ ทุบอันนี้แล้วแต่ไม่ค่อยได้ใช้หรอก อันนี้จะเป็น ปล่อยเสียงมาไอ้สอง skill นี้ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ครับ อัพหรือไม่อัพก็ได้ ส่วน skill หมาป่านี่แนะนำอัพนะครับ ถ้าคน ชอบ แค่นี้นะครับ ไม่เหลืออะไรแล้วครับ ให้อัพ จบ ขอจบคลิปนี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ อุ้ยกดผิด